สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ วัน คลิปนี้นะคะ เมย์ก็ จะมาทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ว่า ตอนนี้ก็คือเมย์ท้องได้ประมาณ 6-7 เดือนแล้วนะคะ แต่เคยทำคลิปบอกไปแล้วแหละรอบนึงว่าเมย์ตั้งท้องเนาะ อันนี้ก็จะทำคลิป เกี่ยวกับลูกเรานี่แหละค่ะ กะว่าเอาไว้ให้ลูกเราดูตอนโตเนาะ ก็เลยจะมาทำคลิป เกี่ยวกับคนท้องได้6 เดือนนะคะ ว่าเราต้องดูแลตัวเองยังไงเนาะ อันนี้ก็คือ เพราะว่าเมย์ไปฝากครรภ์เมย์ย้ายคลินิกเนาะเมย์ก็เลยไม่ได้สมุด เพราะว่าไม่ได้เริ่มเจาะเลือดใหม่ อันนี้คือช่วง อันนี้ยังเป็นตัวเท่าลูกออสอยู่เลย ช่วงประมาณ 2 เดือน 2-3 เดือน 2 เดือนได้นะคะเนี่ย เห็นไหมคะทุกคน เป็นตัวจี๊ดดึงอยู่เลย เมย์ก็จะได้เป็นเอกสารอย่างนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีสมุด บางคลินิกเขาก็ไม่มีสมุดให้เนาะเขาก็จะเป็นเอกสาร แต่อันนี้มันเป็น เอกสารเพราะว่า เมย์ไปฝากที่แรกคลินิกแรกก็คือสมุดมันหมดเนาะ เขาก็เลยให้เป็นกระดาษ A4 มาแบบนี้ ก็คือจะขอหมอเจาะใหม่เพื่อเอาสมุด แต่หมอบอกว่าให้ใช้อย่างนี้ไปจนคลอดเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไปคลอดวันที่เราคลอดที่โรงพยาบาลอะทางพยาบาลเขาก็ จะให้สมุดเรามาอีกทีนึงเนาะ นี่คือตอนลูกเราตัวน้อยนะคะ ล่าสุดเมย์เพิ่งไปอัลตร้าซาวด์มา 6 เดือน 7 เดือนนะคะ ไปซาวแบบ4 มิติอะ เนี่ย มันก็จะเห็นชัดหน่อย เห็นชัดมากๆ แต่อันนี้มันปริ้นออกมามันอาจจะไม่ค่อยชัด นี่เพิ่งไปซาวมา เห็นแทนเดี๋ยวให้ทุกคนดู อันนี้คือความสมบูรณ์ของลูกนะคะ เห็นไหม อันนี้จะเป็นเท้า อันนี้มีตาตุ่มด้วยนะ นี่คือหน้าแข้ง อันนี้เท้าลูกเราเอง เห็นไหมคะทุกคน อันนี้คือลูกเมย์อ่ะ คือเสียใจมาก <laughs> ลูกบอกว่าให้สงสัยลูกให้เราลุ้นเอาเอง เพราะว่าลูกนอน คว่ำหน้านะคะ คว่ำหน้าแบบนอนโก่งตูดขึ้นอ่ะ ก็เลยไม่สามารถเห็นหน้าได้เต็มๆเนาะ ทั้งพยายามปลุกแล้วก็น้องก็ไม่ขยับ ก็เลย ตะแคงอัลตร้าซาวด์นะคะก็เลยดูได้แค่ข้างๆแบบนี้ มันก็เลยไม่ค่อยชัดเนาะ นี่ แถมมีรกบังด้วยอันนี้คือรก เนี่ยที่อยู่ข้างๆแก้มข้างหัวเนี่ย น้องมีรกบังไว้ที่หน้าเนาะอันนี้ก็คือ แขน นี่ อันนี้คือด้านข้างคือจะเห็นว่าเขาหลับตาอยู่ น้อง เขาจะไม่ให้เห็นหน้าเหมือนหมอบอกว่าน้องเขาเอาหัวซุก <laughs> เอาหน้าซุกไว้ในหลืบนะคะเลยไม่เห็น ก็พยายามดูได้แค่นี้แหละค่ะแต่คือ หลักๆก็คือเราเห็นหมดเลย ว่าอัลตร้าซาวด์แบบ4มิตินี่มันดียังไงเนาะ มันดีตรงที่ว่าเราสามารถเห็นหมดเลย เห็นทุกอย่างเห็นแม้กระทั่งซี่โครง กระดูกเส้นผมอะไรอย่างเงี้ย ตาจมูกปากเห็นหมดเลยนะคะ สำหรับแม่ๆท่านใดที่อยากซาว4มิติก็คือไปซาวได้เลยนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะเพราะว่ามันเห็นลูกเราหมดเลย ว่า6เดือนเนี่ยลูกเรามีการพัฒนาไปถึงไหนแล้วเนาะ มีแขนครบยังมีขาครบหรือยังนิ้วครบไหมอะไรเงี้ยเราจะเห็นหมดเลย ลูกเรานอนท่าไหนอะไรยังไง ถ้าเป็น4มิติ ลูกเราจะเห็นลูกเราเวลาลูกเราเคลื่อนไหวด้วยนะถ้าลูกเราเคลื่อนไหวในจังหวะที่กำลังอัลตร้าซาวด์เราก็จะเห็นเนาะแต่อันนี้คือน้องเขานอนนิ่งเลย ไม่ขยับนะคะ นอนโก่งตูดด้วย เราจะสามารถเห็นหมดเลยเพราะว่ามันเป็น4มิติ เห็นชัดมากเห็นนิ้วว่านิ้วโป้นิ้วนางนิ้วก้อยนิ้วกลางอะไรเนี่ยเห็นหมดเลย มีกี่นิ้วเป็น ดูปากลูกเราว่าลูกเราเป็นอันนี้ปากแหว่งเพดานโบหรือเปล่านิ้วครบไหม หูเหอ ตาจมูกหัวใจ เต้นยังไงมันก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะเห็นแม้กระทั่งว่าลูกเรามีกี่ห้องหัวใจแล้วมี4ห้องหัวใจเนาะก็จะเห็นหมดเลยซี่โครงเนี่ยนับได้เลยนะคะ เห็นหมดเลยตะตรงตะตุ่มเนี่ย แต่อยู่ที่ว่าลูกของใครจะเขินไม่เขินนะคะแต่อย่างกรณีนี้คือลูกนอนคว่ำหน้า ก็เลยเห็นได้ไม่ชัดนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกว่า ซาว4มิติคือมันดีนะคะเพราะว่ามันเห็นหมดเลย เห็นทุกซอกทุกมุมเห็นอวัยวะเพศลูกเราก็เห็นหมดเลยนะคะเพศหญิงเพศชายเห็นชัดมาก เห็นแม้กระทั่งรกนะคะ ว่ารกอยู่ตรงไหนอะไรยังไงก็เห็นนะคะ จมูกเป็นแบบไหนหน้าเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่เห็นหมดเลย แต่อันนี้ก็น่าจะแบบ น่าจะมาคล้ายๆแม่ จมูกสวยเชียว ก็มันดีนะคะซาว4มิติสำหรับใครที่กำลังคิดอยากจะไปซาวเนาะ ก็ไปซาวได้เลย อีกอย่างก็คือ เราท้องได้6เดือนนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่เนาะ ก็อย่างกรณีอย่างเมย์เนี่ยก็6เดือนก็จะกิน อาหารที่แบบครบ5หมู่เนาะพยายามกิน ผลไม้อย่างเงี้ย พยายามกินผลไม้ที่มันเป็นมีกากใยนะคะเพราะว่า เราท้องอ่ะคุณแม่จะท้องผูกง่ายเนาะก็คือพยายามที่กินผลไม้ที่มีกากใยเยอะๆก็กินกล้วย กินมะม่วงกิน อะไรอะที่มันถ่ายง่ายๆอะเราที่มันมีกากใยเรากินเข้าไปอะ แล้วก็พวกปลาดงปลาดิบอาหารสุกๆดิบๆก็ห้ามกินนะคะมันไม่ดีต่อเด็กเนาะ นมก็ กินพวกนมวัวกินได้นะคะแต่อย่ากินเยอะ เพราะว่ามันอาจทำให้ลูกเราแพ้นมวัวได้ตอนลูกเราคลอดออกมาเนาะ ก็จะเน้นกินนมงาดำ นมถั่วเหลือง นมวัวกินได้นะคะกินวันละแก้วพอ เขาบอกว่าถ้ากินนมงาดำมันจะทำให้ลูกเราผมดกเนาะ อันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือไม่จริง <laughs> แต่ก็กินทุกวันเลยค่ะกินวันละกล่อง ก็เน้นพวก นมถั่วเหลืองถั่วดำ งาดำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ กินนมวัววันละแก้วพอ ส่วนผักก็กินพวก ถั่วฝักยาวพวกตระกูลถั่วเงี้ยค่ะกินได้ เนาะ กินพวกผักใบเขียวเยอะๆนะคะแล้วก็ กินอาหารที่มัน มีครบ5หมู่มีแคลเซียมเยอะๆและที่สำคัญคือต้องกินน้ำเยอะๆด้วยนะคะเพราะว่า ลูกเราอ่ะ อาจทำให้ถ้าเรากินน้ำน้อยอาจทำให้ลูกเราผิวแห้งก็ได้เวลาลูกเราคลอดออกมาเนาะต้องกินน้ำเยอะๆ เพราะว่าทารกในครรภ์เราอ่ะก็คือต้องการน้ำอาหารนะคะ ช่วงนี้ก็6เดือนแล้วเนาะ ก็มาถึงครึ่งทางแล้วก็ใกล้จะคลอดแล้วนะคะ นี่ก็ ท้องก็ใหญ่อยู่นะคะเนี่ย6เดือน นี่นะคะ ท้องเริ่มใหญ่แล้ว สะดือเริ่มดันแล้วนะคะ อันนี้เมย์ก็เป็นคุณแม่มือใหม่เนาะก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากมายนะคะ แต่ก็คือ จะทำคลิปนี้ไว้เพื่อเอาไว้ให้ลูกได้ดูเนาะแล้วก็ สำหรับใคร ที่เข้ามาดูแล้วก็แม่ๆหลายๆท่านที่เข้ามาดูเนาะ ก็ถ้าอยากจะไปซาว4มิติก็ไปได้เลยเพราะว่าคุ้มมาก กับเงินที่เราเสียไปนะคะเพราะว่าก็ถือว่าไม่แพงนะอย่างเมย์ไปซาว4มิติก็ประมาณ 1,200 นะคะ 1,200 เอง ก็คือเราอย่างน้อยเราก็เห็นว่า ความอุดมสมบูรณ์ของลูกอะไรอย่างเงี้ยครบ ลูกอุดมสมบูรณ์หรือเปล่าครบ32หรือเปล่าอะไร อวัยวะเพศเป็นยังไงหน้าตาเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่นะคะก็คือ มันก็จะเห็นหมดเลยการพัฒนาการของลูกเราเนาะ ว่า6เดือนลูกเราไปถึงไหนแล้ว มันจะเห็นชัดมากๆค่ะ ก็คือแนะนำนะคะว่า ช่วง ถ้าจะซาวนะคะถ้าจะให้ดี6เดือน 6เดือนขึ้น ไปซาวคือจะเห็นชัดแล้วเพราะว่าลูกเราจะ มีนิ้วมีอะไรครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะไปซาวดูได้แต่อยู่ที่ว่าลูกเราจะให้เราดูหรือเปล่าเขินหรือเปล่า <laughs> อย่างกรณีของหมอ ของเมย์เนี่ย ไม่รู้ว่าลูกเขาเขินหรือเปล่าเนาะเขานอนซุกหน้า เขินหมอหรือเปล่าไม่รู้หมอหรอ <laughs> แต่ก็ คุ้มนะคะสำหรับ 1,200 เพื่อที่จะได้ดูลูกเรา อย่างน้อยเราก็อุ่นใจไปในระดับหนึ่งแล้วเนาะว่าลูกเราโอเคครบ32นะสมบูรณ์นะ หัวใจเต้นโอเคนะนู่นนี่นั่นหน้าไปทางใครจมูกปากอะไรไงทีนี้เราก็จะมารอลุ้นตอนคลอดกันว่า ออกมาแล้วจะเหมือนในนี้ไหม นี่จะคล้ายแบบในนี้ไหมหรือว่าหน้าตาอาจจะลูกอาจจะเปลี่ยนไปอีกเนาะตอนนี้ลูกก็ หนักได้ประมาณโลนึงแล้วนะคะ ก็ท้องได้6เดือน7เดือนลูกก็โลนึง พอใกล้จะคลอดก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกมาอีกอ่ะน่าจะได้อยู่นะคะ2โล2โลกว่า2โล7กำลังดี สำหรับใครที่เบ่งคลอดเองแต่ถ้า3โลกว่านี่ก็คือถ้าเบ่งคลอดเองก็อาจจะหนักหน่อย <laughs> เพราะว่ามันจะออกยากนิดนึงเนาะลูกตัวใหญ่ ถ้า2 โล 7นี่ก็คือเบ่งสบายนะคะ สำหรับใครที่จะคลอดเองเนาะ นี่คือจะเห็นชัดมากนะคะเห็นเลยเห็นเท้าเลย เห็นนิ้วด้วยว่ามีกี่นิ้ว ลูกเมย์ก็จะตีนยาวหน่อย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ แค่จะมาบอกว่า สำหรับใครที่อยากซาว4มิติเนาะก็ไปซาวได้เลยคือมันคุ้มค่ามากกับการได้เห็นหน้าลูกของเราเนาะได้เห็นสัดส่วนลูกของเราเป็นยังไงอะไรยังไงครบไม่ครบเนาะ นะคะ แต่ก็อย่าลืมบำรุง ตัวเราเองด้วยนะคะอย่ามัวแต่บำรุงลูก เราเองก็ต้องบำรุงเหมือนกันนะคะหาอะไรที่มันเป็นวิตามินซี แคลเซียมอะไรเงี้ย ผลไม้ ก็งดพวกแอลกอฮอล์นะคะไม่ดื่มพวกแอลกอฮอล์ไม่สูบบุหรี่ไม่อยู่ใกล้คนที่สูบบุหรี่ด้วยเนาะ เป็นอันตรายต่อเด็กเนาะ ให้กินแต่น้ำผลไม้กับน้ำเปล่าเอา พวกน้ำเป๊ปซี่น้ำอะไรเงี้ยถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยงเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เนาะ คลิปนี้ก็แค่จะมาสั้นๆนะคะมาบอกกล่าวเฉยๆเนาะว่า ซาว4มิติเป็นยังไงมันดียังไงมันเห็นหมดไหมอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคุณแม่6เดือนเนาะคุณแม่มือใหม่ ต่อไปก็จะเตรียมของคลอดแล้วนะคะ มาถึงครึ่งทางละ ก็เอาใจช่วยสำหรับคุณแม่มือใหม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะ ก็ขอสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เมย์นะคะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้เมย์ด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ